10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
เกมนี้น่าไปทางสปิริตจังครับ ใจอยากไปบูมนะ แต่ก็ไม่ได้มั่นใจความเป๊ะของบูมสักเท่าไหร่ในเกมแรกครับสปิริตแล้วกันฮะ สปิริตไม่น่าจะหลอนผมว่าฮีโร่มัน
The battle begins.
teamfight เดือดกว่า ฝั่งพึ่งลีน่าแหละผมว่าได้เรื่องอยู่ แต่ว่า support ของนั่นฝั่ง Team Spirit เล่นยากครับเจอเท็กชี่เจอ ฮูดวิงนะ แต่ไม่ได้โกรธอะไรรู้มือกันอยู่ ตันเปิดมา ทางด้านฝั่งตัวของแพนด้าบูครับถอยครับ ด้านตัวของมีโปสกาก็ล่วงฮะ
Radiant's courier has been killed.
ตอนไม่หยุดเลย ครับฮูดวิงแล้วก็ฝั่งอินิกมา ฝั่งนี้ก็ยาโทโร่ครับดึงถอยออก มันนี่ อยากชื่อ เขียวหน่อยครับกด
Dire's top tower is under attack.
join member ครับ50 บาทรายเดือนนะ แบลซอฟเปิดเข้ามาครับทางด้านฝั่งยาโทโร่เพิ่งโดดไป2วิ cooldown ไม่รอดฮะ มาถล่มเลนเฟสก็2-0เลยครับอินิกมาครับ ได้จี้รัวๆ
Dire's top tower is under attack.
พุชแบ็กข้อครับ ทางด้านฝั่งมิรา
Is under attack.
กดชาโดเรียแต่โดน sticky bomb ฮะไม่รอด 3-0 เลยครับบูมมาดีจัด50 บาทรายเดือนครับแต่ว่าถ้าอยากจะ gift ให้ของเพื่อนก็กดตรงนั่นแหละฮะ ตรงช่องแชทได้เป็นรูป แบนดอร่าเนี่ยโอ้ Sharpshoot ครับผมปิดทางด้านฝั่งลาลี่ไปฮะ Rolling Thunder มาครับใส่ทางด้านยาโทโร่ยาโทโร่โดดออกไปก่อน ถ้าลีน่าโดนจี้อย่างเงี้ยพลังไม่มีก็แปลกๆนะ Team Spirit ครับก็เลยจะไม่มี damage ไปเลย ก็จะโดน
Dire's middle tower has fallen.
บูมเนี่ยไล่ไถตลอดเวลา แบบไม้หยุดยั้ง ย่อจอไว้เป็นแนวตั้งแบบเต็มจออันนึงแล้วก็เป็น cinema mode ครับแล้วก็ pop out แชทออกมาด้านล่างแค่นั้นเอง 5-0 แล้วตอนนี้บูม
Radiant's top tower is under attack.
บทยับ โอโนมาครับคิวแรกของเขา ไปให้เยอะที่สุดครับแล้วลารีก็ wave ตัดท่านแพนด้าบูไป
Dire's middle tower is under
ถ้าเป็นแบบนี้ยังพอได้แต่วอยจนจนฮะ จนแบบจนจัดเลยยิ่งใช้โคโนไปฝั่งตรงข้ามก็โถมนะ ไปมิงลาโซ่แบบ เทเลไลท์เปิดมาลากูน่าเบดต่ออีกทีครับด้านตัวของฝั่งมีโพชกาผม จัดการนั้นซาเขตไปครับแล้วก็ถอยฮะนี่พลังที่ต้องเล่นตั้งแต่ที่แรกครับ แต่ก็โดนสวนมาครับลารี่ครับแต่คู่ไปเบนแลมไถเข้ามาแล้วก็สตันครับคอแลบบททางฝั่งสลาเต้ครับไม่รอดฮะพยายามจะหลับช่วยเพื่อนแต่ก็ไม่ไหวครับไฮการ์ดต้อง warp กลับไปก่อนอีกทีหนึ่ง3-7ครับตีขึ้นมาฮะ เงินนำอยู่เล็กน้อยสปีดผมก็ไม่เคยใช้จอแนวตั้ง แต่ตันมาโบกไว้ครับหายขาดครึ่งเลยทีม บูมครับทางด้านใน4-7 ครับตอนนี้ทางฝั่งสปีดแล้วก็บูม จุดบายนี้ จับรวบไปแล้วก็บดมาลูดทีเดียวหายเจอไซเลนครับผมโดดไม่ได้นะ แปลสอบสตันเปิดไปบูชแบ็กครับผมเวฟย้ำลงต่อคอลแลบจากการแพนเดอร์บูฮะ เบสแลมถอยเข้ามาสตันแล้วก็บททางด้านฝั่งอินิกมาหายไปเลยฮะไม่มีโอกาสได้ง้างแบ็คโคแน่นอนเพราะเบสแลมทำงานอยู่ เทอร์ไลท์ครับผมวางลงไม่โดนใครแบบเบอร์เมย์ครับล็อกขานั่นแพงโกไม่ได้บูชแบ็กเข้ามาแล้วก็ทำการนี้ชิลแครสแชาร์ปชูเตอร์ โอ้ฮวนวิงได้ดาเมจแล้วคอนใส่ฟ้า อันตรายครับ เลนมาก็น่ากลัว ฝ่ายด้านคอลแลบโบด้านในครับทีเดียวหาย แล้วก็เมลฟิกสตันไปครับอาจจะแบล็คโฮดึงไว้เลยครับเพราะว่าไพการก็อ้อมมา จะรอดหรือเปล่าครับไซเลนไปครับลูดทีเดียวหาย ไม่ได้ไปไหนครับคอลแลบนิ่ง
Radiant's bottom tower is under attack.
ทางด้านตัวของฝั่ง เฟเลสวอยบอแมนต้า ลากูน่าเบดไปเฟมิงโซซันลงต่อ หากฝั่งด้านสตาร์เต็มครับเรียบร้อยไปแล้ว เฟเบกยัดมาตรงนี้เวฟผ่านเข้าไปฝ่ายนั้นแพนเดอร์บูกระโดดออกไปก่อน ออร่าไปภาพริยาตก็คือต้องเป็นแชมป์ดีมลีกครับ 20-26 นี้แชมป์หรือรองแชมป์แล้วก็ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องไปคัดออนไลน์ต่อครับ 31-2 ดาโดของฝั่งมีโบชกาบอกโดนสอยครับจากสลาเต็มไป ก็ยังดีถือว่าเป็นการอัปเกรดช่วยกันนะ เฟมิงลาโซ่มาแบบนี้แล้วตีปาดเข้าไปเพนเดอร์บูล่วงฮะ บทแรงครับผมแต่ก็ ใช้ทางด้านตัวของฝั่ง เบสแลมไปแล้วนะ ทีมแพ้เขาเอาแต่ใส่ผู้เล่นใหม่ครับฟุตบอลทำมาแล้วอ๋อ เปิดหลับมาฮะ ด้านนี้โรลลิ่งไปครับ BKB เปิดมาแล้วต่อครับทางฝั่งซาเครตแบ็คโฮมาแบบนี้ ไซเลนเปิดไปแล้วกัดฟันครับเดินเข้ามาไถแบ็คโฮช่วยกันเลยครับแล้วก็นากาเปิดหลับแต่ฝั่งนี้เปิด BKB อยู่สไตอาร์เลบทเข้าไปที่เดินไพการ์ดเจอลากูน่าเบรกเข้าไปไพการ์ดไม่รอดแล้วดับเบิลคิวนั่นคอแลบฮะ ขอบคุณคุณบูสุนาวีนะครับ40 บาทสู้แตง ทีมแพ้เขาเอาแซ่ไล่ผู้เล่นไหมครับฟุตบอลเคยได้ <laughs> ไม่น่าทำนะผมว่า ตัดทั้งนั้นไหนต่อไปฮะอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับฮูดวิง12-12 ครับ บูมกับทางด้านสปีดครับแต่ว่าเอจิตเป็นของยาโทโร่ ไล่เซตระเบิดด้านบนไปนะสำหรับทางด้านฝั่ง โอ้ลากูน่าเวฟแล้วยิงฟรีสปอร์ตครับเรียบร้อยฮะเต็มหลังเลย แล้วเดินผ่านบอร์ดอย่างนี้ก็โดนอีกครับแพนด้าบู วิ่งยาวๆครับวาง proximity mine แล้วก็ ขัดลงได้แบลสซอฟไปต่อไซอาเลไม่โดนฮะ ไฟเออร์ไฟบทเข้ามาจากวันนี้ยิงยับยับใส่แพนด้าบูแตกพ่ายฮะ double kill นั่นลาลี่แล้ว Sharpshooter ดีไปครับผมไซโคนครับ disable แล้วก็ stun เป็นข้อครับ หายเลยครับใน โดนจับรัวๆครับใน play นี้15-12ฮะ stun เป็นข้อต่ออีกทีครับเท็กชี่ว่าไงจะหนีไปไหน โยกหลบดิสอาร์ไปนะเมื่อกี้แล้วก็ไซโคนครับ disable stun ต่ออีกทีหายไปเลยฮะ stun แรงจริง ทางด้านฝั่งคอแลบ stun บีเซคอลแล้วมันติดฉาดรถเกราะด้วยฮะก็เลยหน้าวูบไป ขอบคุณคุณโหลดดิ้งด้วยฮะ support มาท่านที่4ครับของไลฟ์นี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการต่อ member เข้ามา ลากูน่าเบดไปนะครับลาลี่จัดการแมนบูฮะ Rolling Thunder มาหรือเปล่า ด่านนี้ก็จี้มาต่อโรลลิ่งชนเข้าไปครับอัดหนักจะปิดคิวได้หรือเปล่าว่าวินวอล์กหนีฮะ Sharpshooter โดยจริงโซนเคิลแทงปิดไม่ได้โซนเคิลย้ำลงต่ออุ้ย เฟมิงแลโซ่แล้วกันครับฝั่งลีน่าสไตล์เปิดมา ยิงยับยับเฟเลตบอยอาจจะขอช่วยหรือเปล่าสลาด้าสตันทิ้งไปเลยฮะไม่รอดครับ ถ้าเอากันแบบช่วงแรกๆ physical คร่าวๆนะจะเป็นพวกโซลาเคสนะแต่ตอนนี้เริ่มกันยากนะ เหมือนลารี่ครับผมเก็บนั่นซาเคตไปเป็นมิวสกาจับล็อกมาเท่านั้นแต่ในคำถามคือมันลดเกาะแล้วมันก็คำนวณเลยครับ ไม่ใช่ว่า damage ก่อนแล้วไปลดเกาะอีกทีไม่ใช่ครับเพราะ patch นี้คือ มันปรับนานแล้วแหละก็คืออันไหนที่เป็นลดเกาะคือ damage ติ๊กขึ้นเลยพร้อมลดเกาะไม่ใช่ว่าแตะก่อนลดเกาะแล้วค่อยคำนวณ damage ทีหลัง วิ โดนไอคอนช็อตครับต้องกด Shadow Realm Overseal Totem กิฟเนี่ยล็อกไป Sharpshooter โดนครับ Dark Willow ทันทีครับอาจจะต้องรีบใช้ Shadow Realm เลยฮะ น่าจะไม่รอดครับผมซื้อเกิดไม่ได้ด้วยดิ แต่ตรงกลางนี่ตีบ้านก็ไม่สนใจหรือเปล่าลีน่า
Radiant's middle tower is under attack.
damage ไม่น่าจะพอ เก็บไปนี้ครับจับล็อกมาลาคูน่าเบตตีครับหายไปเลยฮะ ด่านนี้ก็ curse ลงย้ำหน่อยฮะ ด้านนี้ตีเข้ามาครับผมซัดลงไปครับอัดหนักเลยครับทางด้านไพการ์ดครับกดมาจะหลับครับผมเจอครอบสวนไปครับไม่รอดฮะไพการ์ดสลาเต้ก็สอยนั่นแบทไรเดอร์มีโพสกาไปตียับต่อยที่อินิกมาอินิกมาแตกพ่ายเอาซาเครต double kill ครับเฟเลตบอยยาโทโร่ เล่นง่ายนะตอนนี้แยก fight สบายครับทางด้านสปีด ลากูน่าไป stun ยัดต่อแล้วตีสลาเต้มฮะ ลารีครับเก็บเพื่อนแพงโกไปอีกหนึ่ง แพงโกถือชีสฮะ เฟมิงลาโซลากมาจังหวะนี้ตีเข้าไปซาเครตครับ นะไม่กล้าแบ็คโฮอยู่แล้วเจอสลาด้าไคตีหน้าย้ำลงต่อตัวเดียวไม่เคยคุมครับนากาเปิดหลับมายังไงเขา BKB ซัดหน้าลาลี่ก็เปิดนะครับ BKB ยิงจากวงนอกครับเรียบร้อยแพนด้าบู ซื้อเกิดมาครับทางด้านแพงโก โรลิงทันเดอร์ก็มาครับสตันพยายามหยุด timing กันไว้หรือเปล่านูริฟายครับดึงจากพายุลงมาโคโนครอบสองแบบนี้แล้วก็เคิร์สคาวแปะลงที่นากานากาโดนรูดหายไปครับกระโดดเหยียบสตันยาวต่อเปล่ายาโทโร่จี้เข้าไปเดินแพงโกแพงโกไล่แบทไรเดอร์มาแล้วก็ ประกาศร้อนอีกแล้วครับผม กดออกแบบไม่สนใจโลกไม่จีจีเลยอ่ะ มีประกาศร้อนอีกแล้วฮะ แพ้ครับผม ผมคิดว่าต้นเกมมาดีครับผมแล้วก็น่าจะจัดการทางด้านฝั่งตัวของสปีดได้แบบสบายๆครับแต่พี่แกร้อนจัดเนี่ย ฟาร์มเยอะจังอ่ะ
10 seconds remaining.
ไปกับดูมครับกริมโศก เจอกับไจโรแล้วก็ฟินิกซ์ฮะ อันนี้ดูจากฮีโร่นะ ถ้าแกเล่นไม่ดีนี่คือก็จบละ BOOM Esports 2-0
The battle begins.
จากสปีดแน่นอน สูสียัน late game ไหมก็ได้ครับผม ได้เหมือนกัน การยึดวอชเชอร์ด้วย เราแก้โบราณครับไทยก็ไปครับล้มแทงอย่างนั้นดูซะหน่อยฮะ skill ทีเด็ดของใจโรยแล้ว ล็อกเกตบารานะครับบทกันไป first blood ของนันไพการ์ดมา 1-0 ครับตอนนี้บูม นี่ที่บลาดครับซัดไป ซาเครตครับผม ตัดมาชุดใหญ่กันนี้ซาเครตก็เรียบร้อยเปล่า แลกกันไปซาเครตกับมีโพชกา
A little mischief never killed anyone.
เอาเรื่องครับยาโทโร่ก็ถอยกลับไปฟาร์ม creep ต่อฮะ เปิดไปครับยิงเซล Rocket Barrage เปิดมาใส่มิลามิราจะรอดหรือเปล่า Fire Spirit ไปครับมิลาไม่รอดเจอไฟแปะหลัง เลนนี้ก็เดือดอยู่ครับทางด้านฝั่งไจโรคอปเตอร์มันล้มแทงได้สบายด้วย Rocket Barrage แต่ถามว่าดูมก็ได้ creep อยู่ดีครับดึง creep หน้าป้อม Curse Cloud ไปครับ
Radiant's
รอตี stun มาหน่วงครับยังไงก็ยังมีพลัง damage เวทที่แรงครับโคโต้
structures.
ดาวิโลก็มาดูดเวลกลางฮะ Blood Grenade ไปแล้วก็จับล็อกต่อชาร์จ Illuminate รออีคราสได้เปิดมาวูบเลยครับตอนนี้เรียบร้อยครับลาลี่โหปิดคมมาก ใช้ได้แล้วครับในเพนี้ตัด DK ขึ้นมาเป็น5-2กับบูม อันนี้ก็เดินแบบใส่หน้ายับยับเลย Flux Cannon Rocket Barrage ไปครับ ดูเปิดพื้นไฟครับแล้วก็วิ่งหนีฮะ move speed ไว Rocket Barrage อีกทีครับ solo kill ฮะพายการ์ด คอแลบไม่ถอยกลับเฉยครับยังวกกลับมาเอา creep อยู่นะ ก็เลยแตกพ่ายครับ
Bottom tower is under
โซเฟตปาดมาไม่โดนทางด้านใจโลฮะตัดฮิวไม่ได้กำลังปั๊มขวดเขียว พอดาวมาปูใส่แบบนี้โดนเต็มๆครับ solo kill อีกทีหรือเปล่าพกัด ไปแก๊สยิงอีกทีหนึ่งแตกพ่ายหมดแล้วก็ปั๊ม stick ต่อ Rocket Barrage ครับมีดอกบัวปั๊มอยู่ด้วยฮะ แต่ดอกบัวปั๊มขึ้นนิดเดียวนะเจ้าตัวถือ Phase Boots ครับไม่รอดนะเจออินฟเดตแล้วก็เนี่ยฮะสกอตเอิร์ธ
Это что за пассажир?
มันเดือดไป ทางด้านไพกัส
Radiant are scanning.
Illuminate ครับผมเก็บ creep กลางนะ smoke มา แบบว่าเมสล็อกขาแล้วก็หน่วงโซโลบายครับเจ้าตัวพึ่งชาร์จ Illuminate ไปครับสลาเทม เวฟมาต่อติดเลน drop แต่ก็ไม่ไหวครับแต่ควายกับลารี่ขยับออกมาจังหวะนี้ป้อม2ครับ ทางด้านปักหน้าไม่ดีนะแบบนี้ดีคลิปเคลือบไปเขารีมานาเนเดบลาสมาแล้วเจอท่านบิสแม็กจอยไฟไปครับเวฟมาต่อไม่โดนปักหน้าครับด้านโอของยาโทโร่ครับเคิร์สคาวแปะลงแล้วกดชารุเรียมวาร์ปหนีได้ไหมวาร์ปหนีไม่ได้ครับใน คอดาวยังคูดาวอยู่ อีกราได้เปิดมาครับ Rocket Barrage Phase Boots ครับเอา Phase Boots มาเพื่อการนี้นะแล้วซันเลครับ ดูหมัดลงไปครับแล้วก็ดาก็เทลถึงไหมดาก็เทลถึงครับไม่มีตัว save ใจโรแน่นอนจ่ายพิษทุกอย่าง จ่ายทุกอย่างแปะตัวเรื่อยๆส่งเอาเฟดเกี่ยวไว้เรียบร้อยแน่นอนไปกันอ้าวรอดเฉยครับผมดูหมดก่อน แล้วยังไงดีเบรดไฟพ้นได้ครับผม ตามต่อได้สวยครับฉะนั้นลาลี่ ลงมาส่งเอาเฟดครับแล้วก็เก็บรูนบาวตี้ไม่ทันอีกเจอดากอนเทล อินฟอร์เบตคอหน้าไปไม่รอดครับเพนเดอร์บู สกอร์6-8เงินนำ 1K สปริต ใต้ป้อมนี่จะ react ทันหรือเปล่าเลย โอ้ แล้วเคอร์เลียมาแบบนี้ครับรอดูคนอื่นเลยก็ได้ครับคอดาวก่อนตายก็ไม่ไหวก็ cancel warp ดีกว่า มากันเป็นร้อยผมเอ้าลงมาแบบนี้ก็สลาด้าครับผมโบกไปใส่มิลา โดนโบกย้ำต่อมิลา รอดเฉยครับผมแล้วก็น่าจะดูมเลยครับแถมอีกหนึ่งแตก3แน่นอนครับบูม react กันไวครับผมแต่ก็นี่ครับกัดฟันเกี่ยวทั้งนั้นฝั่ง มิราไปได้กริมสโตก เสียไป3ตัวสลาด้าดังวิโลแล้วก็ไจโรคอปเตอร์ เข้ามาแอบขโมย stack แล้วฮะ Illuminate Wave ไปครับไม่ตายฮะไม่มี skill ขัด เอลเดอร์ดันฟอร์มว่าพายการ์ดฟาร์มที่เดิมก็แตกที่เดิมแล้วฮะ ดูได้บิงแล้วครับตอนนี้ stun เปิดมาแบเบอร์เมสครับซัดไปอีกที ซูเปอร์โนวามาต่อ Illuminate Wave ครับมันต้องเป็นภาพนี้ ภาพที่ทวินหาแต่โดนโซบลายขึงไว้ double silence มา Illuminate Wave สวนมิลาครับเทเลไลท์ปาดใส่นันดูมสลาดา stun หยุดไว้ต่อครับยังไงดีบิสแบ็กไล่ไคนาสกูเปิดไว้โซลบายขึงไว้ต่อที่ยาโทโร่แล้วก็ชาร์จมา Illuminate หรือเปล่าดูมอัดเข้าไปจังหวะนี้บิงใส่แล้วก็เปิดดูมเดินเปิดพื้นไฟไล่ตีครับกะเอาตายโดนล็อกขามาทางฝั่งคอแลบเผาไปที่นั่นโคโต้โคโต้ไม่รอดหมดแล้วคอดาวเปิดมานี่ลงมาทำไมไปกัดยังไงต่อจะรอดจะไหวหรือเปล่าวิ่งเข้าใส่เลยครับไม่สนใจเบนแลมคนมันจะหิวคนมันอยากจะจัดการฆ่าทางด้านฝั่งยาโทโร่ยาโทโร่สะบัดขนใส่แตกแตกหมดเลยหรือเปล่าเกือบหมดดงครับ เข้าตี tower top lane กันต่อฮะ ทีมบูม ปักบอร์ดลงมาฝั่งนี้ดากอนเทลสวนไหมครับ Nether Blast ลงต่อจุดหัวมาดิคลิปเคลือบไว้ครับ ม้วนมาจังหวะนี้ง้างมาจะดูหรือเปล่าคอแลบด้านนี้เปิดซุปเปอร์ไข่ลงโลกาวครับโอ้โห my gosh แตกสิครับไข่ ล่าจะอดใจไหวไข่ค้ำ หรือว่าไข่แจก ดากอนเทลเก็บอีกหนึ่งครับจังหวะนี้เทเลไลท์ปามาเอาไม่ง้างเหรอเอา โอ้ง้างไปเถอะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นครับแต่สวนมาด้วยทางด้านตัวของ Rocket Barrage ครับและใจเฮลิคอปเตอร์ก็โดนขึงครับ3ทิศ4ทิศเทเลไลท์มาแต่ก็ยังหนีไม่พ้นก็สลาด้าเข้ามา stun ขัดนั้นมีโบชก้าบอกจะช่วยใจโรบกัสไม่รอดนะฮะ เก็บ Rune Arcane ไปก่อนครับทางด้านฝั่งสลาด้าการ์เดียนสปินกับซาเคล็ต เบรดไฟเปิดมาครับจังหวะนี้ดากอนเทลแล้วก็โค้งกลับมาเข้าเลนเฉยเลยฮะ ตอนแรกดิ่งล่างยาวๆครับก็เลยโดนดักอีกระรอกฮะ การเดียนสปินในน้ำก็มันๆอยู่แล้วครับพี่แกไม่ได้หนีสุดนะฮะแถมไปอีกหนึ่งครับแถมไม่หยุด เงินกลับมา 4K เหมือนเดิมครับสปีดฮะ แวะคีมันหอมหวาน
Radiant's middle tower is under attack.
สตันมาจังหวะนี้ครับเคลือบไว้ก่อนนะอิลูมิเนตเวฟไปโซลาร์ปลายโดนกระแทกครับสะท้อนคู่อิลูมิเนตครับชาร์จไม่เต็มเวลายัดลงต่อจะปิดทางหน้าตัวของฝั่งมิลาก็ยังไงอยู่ครับได้ไปแล้วครับแลกกับฟินิก ไล่มานาโซกิลสลาเทม พยายามจะถอยครับวิ่งกันยาวๆน่าจะหนืดแบบไม่หยุดอิลูมิเนตซัดมาแล้วก็โซลาร์ปลาย ทางด้านนี้ก็คูดาวไบดิ้งไลท์ผมไม่ไหวกับสลาเทมโดนเกี่ยวอีกแล้ว หน่วยทะลวงฟันครับดากอนไนท์และบิสเซนแบ็ก ด้านนี้ถอยแล้วก็สเก็ต มีทรายครับไล่มาที่ประกัน โหม่งสตันต่อสตันขัดไปที่นั่นดูมอันติไปก่อนเลยแล้วกันครับจัดการนั่นไปกัน3-1ครับผมแล้วเคลือบดีคลิปได้สวยครับทางด้านนี้บิสเซนแบ็กครับผมสะบัดขนรูดกันยาวๆฟีนิกซ์ครับผมมีไข่อยู่ต้องเปิดไข่อังหน้าไปเลยครับผมใส่หนักจะเต็มเบสแลมถักเข้ามาต่ออีกทีหนึ่งช่วยกันตีไข่หรือเปล่าแต่ว่าชนทางด้านซูเปอร์โนวาได้ครับไม่มีอะไรครับยังไม่มีชาซันเลฮะ ลดกรอรอไว้ก่อนครับเพื่อที่เอาโลชานะ เปิดก่อนได้เปรียบซื้อก็ได้ฟินิก ดูมาแล้วนี่ ซื้อเกิดดีเพื่อน ไม่เอาเฉยเลย รู้ว่าเงินไม่พอก็เลยปล่อยโลชาไปเลย บทย้ำมาซาเดมมา BKB ไหมสะบัดเอ้า โค้งกลับมาทำไมอ่ะ BKB แล้วโค้งกลับมาโคตรหลอนโคตรอันตราย ป้อม3ด้วย ไม่เข้าใจว่า BKB มันโดนขนอยู่ครับแต่ว่าไอ้ถอยกลับไปเมื่อกี้เนี่ยมันแจ๋วจี๊ดเกินไปครับฝ่ายแพนเดอร์บูครับล่วงฮะแล้วสลาด้ายืนไม่ไหวครับเจอทางด้านนี่ครับ ดากอนไนท์แล้วก็บิสเซนแบ็กครับไถรัวๆ แล้วคำหน้าบ้านไปครับคอแลบก็ถอยได้ครับนี้ ไบดิ้งไลท์ผลักเข้าบ้านต่อเบสแลมไถเข้ามาครับดาเมจไม่ทันครับผมแบมเบอร์เมสวางลงไปครับนี่ก็กลิมเมอร์แล้วถอยอีกทีครับคอแลบ ด้านนี้ก็เปิดมาบิสแบ็กก็สะบัดขนมา ฝั่งทางด้านอิงสเวลก็โมงไปต่อที่ประกัดไม่รอดนะครับ แล้วบทเข้าหน้าบ้านต่อครับอัดทางด้านสลาเดมไปครับบทย้ำครับยอมเสียนั่นฝั่งเอจิตเลยนะ เพื่อรีเลือดคืนกลับมาใหม่
Radiant's middle barracks has fallen.
ชนหน้าบ่อครับแบบเร้าใจ ไม่มีคนออกปิด passive แต่ตอนแรกนี่คือคนที่ทะลุ passive จริงๆคือ ฝั่งตัวของ
Has fallen.
โคโต้ครับที่จะต้องเป็นพระเอกฮะแต่พระเอกตายก่อน GG ไปครับก็เป็นทางฝั่ง Team Spirit ครับชนะไป 2-0 ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแข่งต่อ 5 ทุ่มครับ รอเจอผู้ชนะระหว่างทางด้านฝั่งทีม Liquid แล้วก็ G2G ฮะ หนักจริง production ยังค้าง เป็นสปิริตครับชนะกราบขออภัยทุกท่านด้วยฮะมันออกหน้านี้ได้ไงไม่รู้ครับ มันไม่ควรจะออกหน้านี้มันหลอนเองอ่ะกูไม่น่าเชื่อใจเลยไอเวทเอ้ยหลอกกันได้ลงคอพี่ประกาศเนี่ยหน้าตึงเลยพี่ประกาศบอกเครียดพี่ประกาศบอกเครียดเว้ยเครียดจริงๆ ทุกอย่างคือตัดสินตั้งแต่ช่วงที่โคโต้ไม่ได้ทำอะไรในเลนแล้วคือไม่ได้ทำอะไรเลนไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันแพ้ดากอนไนท์แต่ว่าไม่คิดว่าจะแพ้ creep เยอะขนาดนี้และจังหวะการไปเชื่อมเกมอ่ะไม่ใช่เชื่อมจิตนะเชื่อมเกมเลนบนเลนล่างทำอะไรไม่ได้ครับถอยฟาร์มอย่างเดียวได้แค่ไม่กี่ครั้งก็แตกพ่ายแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ถล่ม kill อะไรขนาดนั้นทั้งที่ damage พอนะ Keeper ถ้าได้แบบ Spirit Vessel ไวครับ แต่ถามว่า Dragon Knight เขา gank คืนไหมก็ gank ครับเขาย้ำ Gyrocopter ด้านล่างแบบไม่หยุดนะ timing การ warp ซ้อนของด้านฝั่ง ทีมบูมเนี่ยวันนี้ค่อนข้างแย่แย่เอามากๆอะ แย่จนไม่น่าให้อภัยครับผม ก็สมแล้วที่ต้องแพ้ไปแหละ 2-0 เนี่ย สปีดก็เดี๋ยวแข่งอีกที5 ทุ่มนะตามกำหนดการนะอาจจะเร็วกว่านั้น ก็รอเจอผู้ชนะระหว่างทางด้านไอตัว Liquid แล้วก็ G2IG ครับ อ๋อที่คนทักท้วงมาว่า Spirit กับ G2IG จะไปเป็น Liquid G2IG ในเทคใช่ไหม โอเคผมดูแค่โลโก้ครับขออภัยด้วยฮะ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวค่อยแก้ครับปล่อยไว้งั้นแหละ GG
I can see that they compare. I think everyone's against me.